สวัสดีครับผมทุกท่าน วันนี้จะพาทุกท่านนั้นเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ มาชมสวนหลังบ้านกันนะครับผม เนื่องจากวันนี้นะครับผมเนาะ มา เบิ่งนะครับ ต้นบักหุ่งนะครับผมเนาะหรือว่ามะละกอ นะครับ ซึ่งต้นนี้นะครับ กินบ่ทันพี่น้องเอ้ยนะครับผมเนาะ ไม่ค่ำกันจน เปลี่ยนไป2รอบแล้วนะครับผม มื้อนี้นะครับผมเนาะสำหรับคนที่ปลูกต้นนั้นมะละกอหรือว่าบักหุ่งอยู่นะครับผมเนาะ นี่ครับเขาปลูกไว้แค่ต้น2ต้นก็ กินบ่ทันแล้วนะครับผมทุกท่าน ถ้าไปติดตามผมอยู่นะครับ ก็จะจำได้นะครับผมว่า ผมทำการตอนกิ่งมะละกอไว้แล้วก็ทำการมาปลูกไว้นะครับผมปลูกไว้ใกล้ๆบริเวณน้ำนะครับดักไว้ อันนี้ผมบ่ได้ทำการใส่ปุ๋ยหรือว่า ใส่ฝุ่นอย่างเลยนะครับผมทุกท่านปลูกแบบธรรมชาตินะครับ ซึ่ง กิ่งตอนนะครับ กิ่งตอนก็เป็นลักษณะแบบตอนง่ายๆนะครับผมเนาะ ซึ่งอันนี้นะครับตอนไว้ก็รู้สึกว่ารากจะเกิดขึ้นหลายแล้ว แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้เอาไปปลูกนะครับผมเนาะเนื่องจาก <laughs> ลืมนะครับผมเนาะเวลาล่วงเลยไปแล้วนะครับผมเนาะนี่กิ่งที่ตอนนะครับผมเนาะตอนแบบนี้แล้วก็ อันนี้ผมคิดว่าจะไปปลูกช่วงว่างๆนะครับผมเนาะเวลาว่างค่อยเอาไปปลูกนะครับ แล้วก็มาเบิ่งต้นแม่พันธุ์นะครับผมเนาะที่ผมทำการตอน มาอีกจากที่นึงนะครับผมเนาะซึ่งอันนี้กินบ่ทันได้ดีนะครับผมทุกท่านอันนี้ต้องทำการเด็ดทิ่มครับผมทุกท่านเพราะว่าต้นเพิ่นหนักเกินไปนะครับนี่ครับ ผมทำการทิ้งไปหลายหน่วยแล้วนะครับผมเนาะทุกท่าน อันนี้เพิ่นหล่นเองนะครับผมตามธรรมชาตินะครับ แล้วก็ ถ้ามีเวลานะครับ ผมก็จะมานะครับ เด็ดนะครับผมออกแล้วก็บางที่ก็คัด นะครับหมากสวยๆนะครับ ผมไปกินนะครับหมากใดที่เพิ่นเป็นตะปุ่มตะป่ำหลายก็จะทิ้งนะครับ ตาม ให้เพิ่นเป็นปุ๋ยย่อยสลายไปนะครับ ผมเนื่องจากกินบ่ทันอีหลีนะครับผมทุกท่าน นี่ครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็มาเอาไปตำไปเด้อครับผมเนาะดกแฮง นี่ครับจะคัดลูกที่ใหญ่ๆไว้นะครับผมทุกท่านอันนี้กับประมาณสัก5 โลได้ครับผมลูกหนึ่งนะครับ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ดีมากเลยนะครับผมทุกท่าน นี่ครับที่ผมเอาไปตำครับส่วนมากก็จะเอาลูกประมาณแค่นี้นะครับผมทุกท่านเพราะว่ามันจะกรอบดีนะครับ แต่ว่าถ้าลูกใหญ่ก็ จะเอาไว้กินซุกนะครับ แต่ว่าลูกใดที่บ่สวยนะครับ ผมเรา ทำการเด็ดทิ้งไปเลยนะครับผมทุกท่านเนื่องจาก กินบ่ทันนะครับ แล้วก็ หมากมันจะเป็นตะปุ่มตะป่ำแบบนี้นะผมทุกท่านเนื่องจากบ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงนะผมทุกท่านเดี๋ยวผมจะพาไปชมเบิ่งต้นแม่เพิ่นเด้อครับผม นี่ครับคือต้นแม่ของเพิ่นนะครับผมเนาะซึ่งเพิ่นจะทำการเอนแล้วก็จะล่มแม่เพิ่นก็ได้ใช้ไม้ค้ำไว้ครับผมเนื่องจากเพิ่นหักไปรอบนึงแล้วครับผมเนาะซึ่งดกมากครับผมเนาะพันธุ์นี้นะครับผมซื้อเมล็ดเพิ่นมาจากไอ้ร้าน ทั่วไปนะครับจำชื่อเพิ่นบ่ได้แล้วครับผมเนาะเนื่องจากปลูกประมาณ3ปีแล้วนะครับผมเนาะ2ปีกว่านะครับประมาณ3ปีได้ครับผมเนาะ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นต่อเนื่องมานะครับผมแต่ว่ากับบุดกคือจังต้นลูกที่ไปขยายไว้นะครับผมเนาะถ้าผู้ใดมีเวลานะครับผมก็ ทำการตอนกิ่งไว้แบบนี้ก็ได้นะครับผมทุกท่านต้นนี้นะครับผมจะทำแบบ ปลูกแบบแปลกๆนะครับผมซึ่งจะปลูกไว้ในเข่งนะครับเพราะว่าเป็นต้นเอ็นนะครับสวยดีแปลกตาดีนะครับผมทุกท่าน เอานี่ก็เป็นวิธีการหนึ่งครับซึ่งวิธีขยายพันธุ์นั้นมีหลายแบบนะครับการหว่านเมล็ดเพาะเมล็ดก็ จะช้าหน่อยครับผมแต่ว่าถ้าตอนกิ่งนะครับจะได้ผลแบบนี้นะครับผมเนาะนำมาเสนอมาบอกกันสำหรับคนที่ชอบปลูกทำสวนนะครับผมเนาะสำหรับวันนี้ก็ติดตามไว้ในเด้อจะมีคลิปอื่นๆที่น่าสนใจอีกหลากหลายนะครับผมเนาะ สวัสดีทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับขอบคุณครับ